ตัวนี้ไม่มีคาเฟอีน ชื่อชานพเก้า ชื่อว่าชา เนื่องจากว่าเรานะคะทำในลักษณะซองชาแบบนี้นะคะเราทำในลักษณะของซองชาแบบนี้ มีคนถามตลอดเลย ทักมาถามว่าครูกินอะไรน้ำแดงเห็นกินทุกวันเลย เขาถามมาว่าครูกินแบบแต่หนูว่ากินชาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหมอสั่งห้าม หมอไม่ให้กินคาเฟอีนนะคะ ชากาแฟหมอห้ามเลยค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยนะคะหมอห้ามก็กินได้นะคะ เพราะไม่มีคาเฟอีน ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่แต่งแต้ม ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งหวานนะคะไม่แต่งอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสมุนไพรออร์แกนิก ที่เราเรียกว่าชา เพราะว่าเขามีซองชาแบบนี้ แล้วซองชาแบบนี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อน เยื่อใบหม่อนนะคะ บอกแค่ว่าตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนนะคะ เป็นสมุนไพรแท้ๆออร์แกนิกนะคะนพเก้านะคะ มีแปลงปลูกเอง 23 ไร่นะคะ เราทำร่วมกันกับโรงงานชานะคะ โรงงานสมุนไพรเลยนะคะ เราทำร่วมกัน เราทำแปลงปลูกร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่คุณกินทั้งหมด ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าไม่มีคาเฟอีน ไม่มียา ไม่มีสารพิษ ไม่ใส่ยา ไม่ฉีดยานะคะ เราเป็นออร์แกนิก แล้วจดทะเบียนออร์แกนิกเรียบร้อยทั้งแปลง นะคะ พอเวลาเราจดนะคะทุกคน รัฐบาลต้องเข้าไปดูแลค่ะ ไม่ให้มียา ไม่ให้มีสารเคมี ไม่ให้มีอะไรปนเปื้อน ต้องเข้าไปตรวจสอบแบบ นะคะ ระยะแบบถี่ยิบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนกินได้ปลอดภัย เข้าใจนะคะว่ามันเป็นซองชา เลยเรียกเขาว่าชานพเก้า นะ โอเคนะคะ ชัดเจนนะ นี่ค่ะ หลายคนอาจจะกินมา 7-8 ปี อย่างพี่ลุงเนี่ยกินเข้าปีที่ 8 แล้วเนาะ ครูน่ะน่าจะกินเข้าปีที่ 10 ละ ประมาณ 9 ปีได้นะคะ เพราะว่ากินก่อนคนอื่นประมาณปีกว่ากับ 2 ปี น่าจะกินก่อนคนอื่นประมาณ 2 ปีนะคะ ตอนนั้นกินแบบต้ม เอาสมุนไพรมาต้มเป็นหม้อเหมือนหม้อแม่นาคอะค่ะทุกคนนะคะ แล้วเราก็พัฒนาสูตรนะคะ มาจนเป็นซองชา แล้วก็ตั้งชื่อเขาว่าชานพเก้านะคะ สามารถกินได้ยาวไปยาวไปนะคะ กินแทนน้ำเปล่าได้ กินกับน้ำเปล่าได้ หรือว่ากินดูแลร่างกายเพื่อไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ มนุษย์เนี่ยไม่ป่วยไม่ได้หรอกทุกคน เกิดมาในชีวิตก็ต้องป่วย แต่เพียงแค่ว่าลดจากอาการป่วยหนักให้ป่วยนิดเดียว ลดจากอาการที่แบบป่วยเรื้อรังให้เป็นแบบนานๆปีนึงป่วยสักทีนึงก็พอแบบนี้ค่ะ หรือลดอาการที่ต้องทรมานให้มันไม่ต้องทรมานประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกแหละ เอาสิ่งดีๆมาบอก แล้วเห็นลูกค้าถาม เห็นน้องน้องน่าจะไม่ใช่ลูกค้า แต่น้องเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามครูนะคะ แล้วถามว่าเห็นครูกินแบบนี้แล้วครูพูดอ่ะคืออะไรนะคะ แต่ว่าหนูคงกินไม่ได้ถ้าเป็นชา เพราะว่าหมอไม่ให้หนูกินคาเฟอีน ชากาแฟหนูกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูอธิบายไปแล้วว่าหนูกินได้ค่ะลูก แล้วหนูควรจะกินด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนค่ะ ไม่ใช่ชากาแฟที่มีคาเฟอีนนะคะ